โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! DuelLinks เช่นเคยครับทุกคน โดยวันนี้ครับก็ถึงตา deck ในตำนานแล้วครับ นั่นคือ deck Blue Eye White Dragon นั่นเองครับ หลังจากที่ตัวของ Artem Yuki มันได้ของเสริมไอ้ Black Luster Soldier ใช่ไหมที่เราเจอหน้าทุกวันเลยตอนมันมาใหม่ๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พี่ไคบะของเราครับ จะได้รับของเสริมสักทีครับ ก็เกือบจะสิ้นปีแล้วนะเพิ่งมา <laughs> ก็มีทั้ง skill ใหม่ครับ อย่าง Blue Eye Dimension แล้วก็การ์ดใหม่ในธีม Blue Eye ตั้งใบหนึ่งนะ นั่นคือตัวของ Blue Eye Abyss Dragon นั่นเองครับ ตัวนี้ก็อยู่ในบล็อกใหม่นะ ตัวของ Deep Emotion ได้ขึ้นหน้ากล้องเลยนะ ทั้งที่ในกล้องมันมีแค่ Blue Eye ใบเดียว ก็ Blue Eye Abyss Dragon นะครับ ตัวนี้ก็รูปร่างหุ่นทรวดทรงเนี่ย ก็จะออกไปแนวตัวของ Deep Eye เลยเนาะ ส่วนตัวผมก็ชอบตัวนี้นะ เรียกว่าสวยมากอ่ะโดยเฉพาะช่วงต้นขานี่คือดีมาก เห็นแล้วคืออยากโดนต้นขารัดจัง skill ตัวละครนะครับ skill ใหม่ Blue Eye Dimension อันนี้จะเป็น skill ที่เกมแจกมาให้เรานะ เพียงแค่เข้าเกมมา มันก็จะอยู่ในกล่องจดหมาย คุณก็ไปกดรับมานะอ่ะอยู่มีทั้งไคบะร่าง ดี เอ็ม แล้วก็ร่าง ดี เอส โอ ดี เลยนะ มีทั้งสองร่างเลย จะใช้ร่างไหนก็ได้ skill นี้ครับ Blue Eye Dimension มีเงื่อนไขการจัด deck ด้วยนะ ก็ใน deck เราครับ จะต้องมี Blue Eye Monster อย่างน้อย เก้า ใบ คือต้องมี Monster Blue Eye ติดเชื้ออย่างน้อย เก้า ตัว ซึ่งเราจะไม่นับ Extra Deck นะ นับแค่ตรง main deck เท่านั้น แล้วก็จะมีข้อจำกัดด้วยนะ ก็ถ้าเล่น skill นี้ครับ เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ได้ครับ ยกเว้น monster ธาตุแสงเผ่ามังกรที่มีเลเวลและ monster พิธีกรรม ก็ถ้าเล่น skill นี้ครับ ลงแบบพิเศษอะได้แค่ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือ monster มังกรธาตุแสงมีเวล อย่างที่ สอง ก็คือ monster พิธีกรรม มีความสามารถครับทำให้เราอะสามารถอัญเชิญ Blue Eye White Dragon ครับ แบบปกติหรือแบบเซตเนี่ย ไม่ต้องสังเวย monster ได้ ปกติ Blue Eye เนี่ยมันจะเป็น monster แปดดาวใช่ไหมต้องสังเวยสองตัว ซึ่งถ้าเล่น skill นี้เมื่อไหร่ครับ เราลงแบบไม่ต้องสังเวยได้เลย มีความสามารถที่กดใช้งานได้หนึ่งครั้งในการเรียวนะ ก็ให้ส่ง Blue Eye monster สองตัวครับ จากมือใบหนึ่งแล้วก็จาก deck ใบหนึ่งครับ ลงสุสาน จากนั้นครับทำการเพิ่มตัวของ Blue Eye White Dragon หรือชุบชีวิตครับหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็เสกตัวของ Polymerization ครับ หรือก็คือยูโกหนึ่งใบไปไว้ใต้กอง จากนั้นครับ ถ้าคุณกดใช้งาน skill เนี่ยครับ ใน turn ที่ สอง หรือสูงกว่า มันจะทำการเสกตัวของ Blue Eye Chaos Max หนึ่งใบ แล้วก็ Chaos Form หนึ่งใบครับ ไปไว้ใต้กองให้ อันนี้จะเป็นของแถมครับ ถ้ากด turn ที่ สอง ขึ้นไปนะ ก็จะได้ฟิวชั่นได้ สาม ใบเลยก็คือ Fusion Chaos Max แล้วก็ Chaos Form แต่ถ้ากด turn แรกเนี่ยก็ได้แค่ใบเดียวคือฟิวชั่น ซึ่ง Chaos Max ปัจจุบันครับไม่มีเป็นการให้เราเล่นนะ มีแค่ใน skill ถ้าจะเล่นครับต้องใช้ skill ช่วย ตัวของ Blue Eye Chaos Max นะครับ ก็เป็น monster พิธีกรรมเวลแปด อัญเชิญ Ritual Summon ครับ โดยเวทพิธีกรรม Chaos Form ก็คือใบนี้นั่นเองนะ ตัวของ Chaos Max ครับ ก็ไม่ถูกทำลายจาก Effect Card ศัตรูและก็ไม่โดน target ด้วย เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็มีความสามารถครับ ถ้าการ์ดนี้โจมตี monster ตั้งกันครับ จะตีทะลุ def และก็ความเสียหายที่เกิดจากการทะลุ def ของการ์ดเนี้ยจะคูณ สอง ครับ อ่ะก็ปกติสมมติทะลุ def เข้า สองพัน ก็จะกลายเป็น สี่พัน Chaos Form ครับ เป็นเวทพิธีกรรมครับ ที่ไว้เรียก monster พิธีกรรม Chaos หรือ Black Luster Soldier เนาะ ความพิเศษของการ์ดใบนี้ครับ ก็คือมันสามารถใช้วัตถุดิบครับจากสุสานได้ โดยสามารถ remove Blue Eye White Dragon หรือ Dark Magician ในสุสานครับ ในการเป็นวัตถุดิบพิธีกรรมได้อ่ะซึ่งไอการ์ดนี้ครับจะต้องเรียกโดยผลรวมเวลเท่ากับตัวที่จะเรียกนะ สมมติตัวเนี้ยเวลแปดก็ต้องรวมกันให้ได้ แปด แต่ Blue Eye เนี่ยก็เป็นเวลแปดอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ ถ้าเราใช้จากสุสานตัวหนึ่งนะ ก็ remove Blue Eye จบเลย ต่อไปก็เป็นตัว decklist นะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck ที่ผมใช้นะ ซึ่งตัวของ deck Blue Eye เนี่ยเรียกว่ามันจัดได้หลายแบบนะ ถ้าพูดตามตรง ขอแค่มี Blue Eye อย่างน้อย เก้า ใบก็พอแล้ว เพราะว่าเงื่อนไขมันต้องมี Blue Eye เก้า ตัวไง อ่านี่คือสิ่งแรกที่ต้องพลาดครับ ต้องใส่มาให้ได้ เก้า ใบนะ ใครจะใส่แบบตัวนี้ สอง ตัวนี้ หนึ่ง หรือใครจะใส่ Solid มาช่วยด้วยก็แล้วแต่ครับอ่าได้เหมือนกันนะ ขอให้มันครบ เก้า ตัวก็พอ แต่ที่แน่ๆคือไอเนี่ยต้อง สาม แล้วก็ alternative ไว้นี่แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะ สอง หรือ สาม ก็แล้วแต่ ก็จะมีตัวของเวทใบนี้ครับ The Melody Awakening Dragon ครับ ที่มันมีความสามารถทิ้งเพื่อเอาไปหา Chaos Max ใครจะใส่กับดักก็ได้นะ เพราะว่าตัว deck นี้คือไม่มีกับดักเลยที่ผมใช้มีแค่โบมูลใบเดียวที่น่าจะฆ่าศัตรูได้ ก็การป้องกันจะต่ำมาก แถม skill Blue Eye Dimension เนี่ย ถ้าจะเล่น Chaos Max จริงๆ ก็คือต้องรอ turn สองไง ถ้าเราเริ่มก่อนนี่ก็คือน่าจะชิบหาย ใครจะใส่การ์ดป้องกันเพิ่มมาก็ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่ ก็ใครมี decklist แนะนำก็ลองบอกผมได้นะว่าเล่นคู่กับเอายังไงดีนะ ผมก็ความคิดตันเหมือนกัน หรือจะใส่ deck เพิ่มไปเลยก็ได้นะ แล้วแต่ แต่ก็จะทำให้การจั่วการ์ดที่ต้องการนี่คือแบบน้อยลงนะ อันนี้ผมก็ใส่ deck มา ยี่สิบเอ็ดใบนะ Blue Eye Abyss Dragon monster ขาสวยของเรานั่นเองครับ มีความสามารถถ้าลงแบบพิเศษ คุณสามารถ add Ritual Spell หรือ Polymerization ครับหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ ซึ่งใน deck ผมเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวของไอ้เจ้าเวทพิธีกรรมหรือเจ้าฟิวชั่นเลยนะ แต่ skill เราเนี่ยมีการเพิ่มมาให้อยู่แล้วก็ใช้จาก skill เอา ความสามารถที่ สอง ครับ ในช่วง End Phase ของเรา คุณสามารถ add level แปด หรือสูงกว่า monster เผ่ามังกรครับจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ความสามารถที่ สาม ครับ คุณสามารถรีมูฟการ์ดนี้ครับจากสุสานออกนอกเกมทำให้ monster เผ่ามังกรของเราทุกใบที่เวลแปดหรือสูงกว่าครับ Attack บวก หนึ่งพัน บวกตลอดเลยนะ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์เหล่านี้ของ Blue Eye Abyss ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง skill ของ Blue Eye Abyss นะครับไอ้ทุก skill เลยครับทั้งสาม skill เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ในสนามหรือสุสานเราเนี่ยมี Blue Eye White Dragon ครับคือถ้าเราไม่มี Blue Eye White Dragon อยู่เนี่ยเราใช้ skill มันไม่ได้เลยนะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะทุกคน ตัวของ Blue Eye Alternative White ครับปัจจุบันก็ได้มาสามใบแล้วนะก็ใส่มาเลยสามตัวไม่มีอะไรมากครับแสดง Blue Eye White Dragon ในมือครับอัญเชิญพิเศษการ์ดนี้ลงมาได้เลย มีความสามารถครับทำลายการ์ด monster ศัตรูครับหนึ่งตัวแต่ turn นี้จะโจมตีไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ครับถ้าอยู่ในสนามหรือสุสานเนี่ยจะถือว่าชื่อ Blue Eye White Dragon ด้วยก็จะทำให้เราใช้ตัวของ skill Blue Eye Abyss ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าตัวนี้มันนับว่าเป็น Blue Eye White Dragon ก็คือเจ้านี่นะตัวนี้ก็ใส่มาสามตัวนะ Blue Eye White Dragon อันนี้ก็จะเป็น normal monster ครับถ้าอยู่ในมือสุสานเนาะเมื่อลงสนามสามารถเลือกเวทกับดักศัตรูใบหนึ่ง remove ออกนอกเกม ระหว่าง turn ผู้เล่นถ้าศัตรูมี monster อยู่สามารถสังเวยการ์ดนี้อัญเชิญพิเศษ Blue Eye White Dragon จากมือได้ ซึ่งผมใส่มาสองตัวเลยนะและอีกจะมีตัวหนึ่งครับคือตัวของ Blue Eye Solid อันนี้ใครจะใช้ก็ได้ครับแล้วแต่อาจจะผมไม่ใช้ดีกว่าผมใช้เป็น Spirit White สองตัวดีกว่า ต่อไปก็พี่เสกเราครับเสก With Eye of Blue นะ มีความสามารถสองอย่างเมื่อการนี้ลงแบบปกติครับคุณสามารถ add หนึ่ง monster Tuner level หนึ่งธาตุแสงครับจาก deck ขึ้นมือได้ ก็ไอเลเวลหนึ่ง Tuner ธาตุแสงเนี่ยมันไปตรงกับตัวของ Effect Veiler พอดีทำให้ตัวนี้ครับสามารถหา Effect Veiler ได้ด้วยนะอ่าไม่ต้องหาไข่ก็ได้สามารถหา Effect Veiler ได้ด้วยก็ถ้าใครเปิดบล็อกใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้หา Effect Veiler ติดไว้เลยครับ ความสามารถที่สองของตัวนี้ครับคุณสามารถทิ้งการ์ดนี้ในมือครับแล้วก็เลือก monster effect ใบหนึ่งครับลงสุสานอาจจะพิเศษ Blue Eye monster จาก deck ลงมาได้ไข่เหลืองครับใส่มาสองใบครับจริงๆก็ไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นหรือเปล่าแต่ก็ใส่มาเพื่อไว้นะแล้วก็ Effect Veiler อันนี้ก็ทิ้งใน main phase ศัตรูเพื่อ negate effect monster ศัตรูใบหนึ่งจนจบ turn อ่าเป็น hand trap นั่นเองใส่มาใบหนึ่งครับ การ์ดเวทครับแน่นอนชุบชีวิตต้องใส่ครับเพราะว่า skill เราสามารถหาชุบชีวิตได้ ตัวของไซโคนกับโบมูนเป็นสามอันที่ผมใส่เพิ่มมานะใครจะไม่ใส่หรือใส่ก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ใบสุดท้ายครับก็คือเจ้า Melody of Awakening Dragon เป็นอีกหนึ่งใบที่สำคัญมาก ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับ add monster เผ่ามังกรสองตัวครับที่โจมตี สามพัน หรือมากกว่า แล้วก็ defense ต้อง สองพันห้าร้อย หรือน้อยกว่าจาก deck ขึ้นมือได้เอาไว้หาสองตัวซึ่งสำคัญตรงที่ว่าเราจะเอาไว้หาตัวของเจ้าคาออนแม็กนั่นเองเพราะคาออนแม็กเนี่ยมันไปอยู่ใต้กองไงไอตัวนี้ก็มีหน้าที่ไว้หาคาออนแม็กนั่นเองครับ ถัดมาก็เป็นตัว Extra Deck เนาะซึ่ง Extra Deck deck นี้ก็เรียกว่าโดนจำกัดค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า skill Blue Eye Dimension เนี่ยทำให้เราเรียก monster แบบพิเศษครับได้แค่มังกรธาตุแสงแถมต้องมีเลเวลด้วยก็ทำให้ monster Xyz กับ Link เนี่ยเรียกไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเลเวลนั่นเองครับไม่ต้องใส่มานะ ตัวที่ผมใส่มาตัวแรกก็ Neo Ultimate ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ใช้หรือเปล่า ใส่ใส่ไปเถอะ <laughs> เพราะว่าอย่างน้อย skill เราก็มีการเสกเวทฟิวชั่นมานะ ต่อไปก็ Blue Eye Twin Bird Twin Bird นี่ค่อนข้างดีนะ แนะนำว่าให้ใส่มาสักใบหนึ่ง เพราะว่า Twin Bird เนี่ยมันสามารถเรียกโดยไม่ต้องใช้การ์ดเวทฟิวชั่นได้ นั่นก็คือการส่งวัตถุดิบจากบนสนามลงสุสาน ซึ่งวัตถุดิบของมันก็คือ Blue Eye White Dragon สองตัว อาจจะยากนิดหนึ่งนะ มีความสามารถครับไม่ถูกทำลายจาก Battle แล้วก็ตี monster ได้ สอง ครั้ง แล้วก็ความสามารถสุดท้ายถ้าจบ damage step ที่การนี้โจมตี monster ศัตรูแล้ว monster อีกฝ่ายเนี่ยมันไม่ถูกทำลายจาก Battle เราสามารถ remove monster ตัวนั้นได้เลย ตัวของ Blue Eye Spirit ครับใช้ Tuner ตัวหนึ่งกับ monster ที่ไม่ใช่ Tuner แล้วต้องเป็น Blue Eye Monster มีความสามารถครับผู้เล่นไม่สามารถอัญเชิญเป็นพิเศษ monster สองตัวหรือมากกว่าครับในเวลาเดียวกันได้ turn ละครั้งในระหว่าง turn ผู้เล่น เมื่อมีการใช้งาน effect card ในสุสานเราสามารถ negate การใช้งานนั้นได้ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายในระหว่าง turn ผู้เล่นเหมือนกันครับ คุณสามารถสังเวยการ์ดนี้ที่อัญเชิญแบบ Synchro Summon มา เพื่อเชิญพิเศษครับ monster เผ่ามังกร synchro ธาตุแสงจาก Extra Deck หนึ่งตัวครับ ลงมาตั้งกันได้ ยกเว้นตัวมันเอง แต่จะถูกทำลายใน end phase นี้ ซึ่งไอ้เจ้ามังกรธาตุแสงครับก็คือตัวนี้นั่นเองครับ synchro มังกรธาตุแสงอ่ะพอดีเลยเนาะ Azura Eye Silver Dragon มีความสามารถครับ ถ้าการนี้อัญเชิญเป็นพิเศษลงมา monster เผ่ามังกรของเราทุกใบที่อยู่ตอนนั้นครับ จะไม่ถูก target หรือถูกทำลายโดย effect card จนจบ turn ถัดไปอ่ะ turn ถัดไปนะ แล้วก็อีกความสามารถ turn ละครั้งในช่วง standby phase ครับ คุณสามารถเลือก normal monster หนึ่งตัวครับในสุสานเราอัญเชิญพิเศษลงมาได้ ก็สามารถชุบแบบพวก Blue Eye หรือจะชุบเป็นตัวของเจ้า Dragon Spirit ไว้ก็ได้ เพราะอันนี้ก็ถือเป็น normal monster ถ้าอยู่ในสุสาน ก็จริงๆครับใส่อย่างละใบก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะใส่อะไรดี ผมก็เลยใส่ไปอย่างละสองตัวไปเลยนะ ใครมีอะไรแนะนำ Extra Deck ก็บอกผมได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรใส่อะไรดี เพราะว่ามันโดนจำกัดจาก skill ไง ก็คงประมาณนี้นะ มาถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไปไปดู Blue Eye เล่นกันดีกว่า โอเคครับ เราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะศัตรูเป็น deck Blue Eye เหมือนเราครับ skill เดียวกันด้วย Blue Eye Dimension นะ ก็ deck นี้จริงๆ ถ้าจะเล่น ChaosMax เนี่ยต้องเริ่มหลัง เพราะถ้าเริ่มก่อนเนี่ยมันต้องรอของเราอีก turn หนึ่งไง เพราะว่า skill ChaosMax เนี่ยมันจะได้ตอน turn สองขึ้นไป อันนี้ turn หนึ่งอยู่มันจะไม่เซ ChaosMax ขึ้นมา ใช้ตัวของเมโลดี้ครับทิ้งมือหนึ่งใบหาสองตัวครับหยิบเป็น Blue Eye ไว้สองตัวครับแสดง Blue Eye White ครับเอา alternative แบบพิเศษครับแอนิเมชันนะ นี่ ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ <laughs> แต่เข้าใจได้ ยุคนั้นน่าจะไม่ไม่มีเครื่องดูดฝุ่น นี่ สวยนะตัวนี้ แล้วก็ผลจาก skill ครับ ลง Blue Eye White Dragon แบบไม่ต้องสังเวยได้ นี่ ตัวนี้จะมีแอนิเมชันอีกแบบหนึ่งนะอ่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จบ turn ก็มีแค่นี้นะ ถ้าไอ้พวกไข่หรืออะไรไม่ขึ้นเนี่ยก็ยืนได้แค่นี้แหละ <laughs> ถ้าไข่ขึ้นเนี่ยเราก็จะทำ tuning เก้าดาวได้ครับ ก็คือลง alternative แบบพิเศษ แล้วก็ tuning เป็นตัวของเจ้าไอ้นี่ Blue-Eyes Spirit ที่สามารถ negate การ์ดจากสุสานได้ แล้วก็มีสังเวยเรียกเป็นตัวอสุราไอได้ แต่นี้ไม่มีครับ ก็ยืนด้วย Blue Eye สองตัวจบ ศัตรูลงมาครับ ใช้ชุบชีวิตครับ อ่าชุบมา แล้วก็ tuning เก้าดาว Blue-Eyes Spirit Dragon ครับ ไข่ครับ เอา alternative ขึ้นมือ คนนี้ครับไม่สามารถทำ Chaosmax ได้นะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวของเจ้าเวทเมโลดี้ <laughs> เพราะว่าการเซ Chaosmax ไปเนี่ย มันจะไปอยู่ใต้กองไง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวนี้หาก็จบเลย อ่า battle ตีเข้ามาครับ ตายคู่ไป อ่ารอดครับ ทีนี้ก็ถึง turn ของเราครับ เข้า turn จั่ว อ่ากด skill ครับ ส่ง Blue Eye จาก deck จากมือ ส่งตัวของเจ้าอาบิสลงสุสานไปนะ เลือกเป็นหยิบชุบชีวิตจาก deck ขึ้นมือครับ แล้วก็ชุบชีวิตครับ ชุบ Blue-Eyes Abyss มา เอฟเฟกต์อาบิสครับเมื่อลงแบบพิเศษ เลือกหยิบเป็นการ์ดเวทพิธีกรรมครับหยิบเป็น Chaos Form จากนั้นก็เมโลดี้ครับ แล้วก็ทิ้งเมโลดี้ไป ตอนนี้ผมขึ้นมาสามใบเลยนะ ไม่รู้ขึ้นมาทำไมเยอะแยะ หยิบ Chaosmax กับ Blue-Eyes White Dragon ครับ ใช้ Chaos Form ครับเวทพิธีกรรม เอฟเฟกต์ของใบนี้ครับ สามารถใช้ Blue-Eyes White Dragon จากสุสานครับรีโมทออนอกเกมเป็นวัตถุดิบได้ ซึ่ง alternative เนี่ยถือว่าเป็น Blue-Eyes White Dragon เลยนะ ถ้าอยู่ในมือ เอ้ยอยู่สนามหรือสุสาน ออกมาครับ Blue-Eyes Chaosmax มันเป็นแค่เวลแปดนะ ก็ตัวเดียวจบเลย แล้วก็ลง Blue Eye แบบไม่ต้องสังเวย อ่าอันนี้แอนิเมชันของภาค The Movie นะ จอกแนวแบบไฮเทคหน่อย <laughs> เหมือนอยู่ในโลกไซเบอร์อะไรประมาณนี้ป่ะ แล้วก็ศัตรูยอมแพ้ครับ <laughs> Chaosmax ก็ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกไม่โดน target แล้วก็ทะลุ def คูณสองนะ อ่าเป็นอะไรที่โหดเหมือนกัน ข้อเสียคือพลังแค่ สี่พัน นะ แต่จริงๆก็เยอะแล้ว สี่พัน <laughs> รอบนี้ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ Blue Eye Dimension ศัตรูเป็น Black Luster Soldier ครับ The Soul Light and Darkness ก็ยังเก่งอยู่นะ deck นี้ <laughs> คู่ปรับเลยนะสองคนนี้ยูกิกับไคบะ เราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ ก็เริ่มก่อนก็อดทำ Chaosmax นะ แต่จริงๆก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีเมโลดี้หา ลงไข่เหลือไหมครับ อันนี้ก็ combo เก่าเนาะ ไข่เหลือกับพิเศษครับ อาจจะพิเศษ Blue-Eyes White Dragon จาก deck มา Blue-Eyes White Dragon นี่ไม่ต้องดูละ แล้วก็จบ turn เอฟเฟกต์ไข่เหลือง อาจจะพิเศษอีกตัวหนึ่งครับ ก็มีแค่นี้ครับ <laughs> ทำเก้าดาวไม่ได้นะทำ synchro ไม่ได้ เพราะว่า alternative ไม่ขึ้น เวฟิลครับ อ่า Black Luster เนาะ อ่าไอการ์ดนี้ครับจริงๆใบนี้ก็สามารถเล่นคู่กับ deck เราได้นะ ถ้าใครอยากลองใช้ดูก็ได้นะใบนี้ ใช้ skill หยิบร่างสามมาครับ แล้วก็มีร่างแรกจะได้เวทพิธีกรรมเป็นของแถม ใช้พิธีกรรมครับ เขาสามารถ remove remove Black Magician ได้นะ ลงร่างสามมา ผมก็โยน Effect Veiler ไปครับเพื่อนึก skill เพราะว่าไอเนี่ยมันสามารถปั๊มพลังได้ไง แล้วถ้าเอฟเฟกต์ทำงานมันจะเตะการ์ดแล้วเข้า deck ผมจะแพ้ทันที ก็เลยต้อง negate ไป อ่าเหลือพันหนึ่งครับ เอฟเฟกต์โดน negate นะ ตีตายคู่ครับ เกือบตายนะเอาจริงๆ <laughs> มาเข้า turn จั่วการ์ด อ่า turn ที่สามครับ ใช้ skill ทิ้งตัวของอาบิสไปเนาะแล้วก็ส่งจาก deck ก็คือเจ้าสปิริตไว้หยิบเป็นชุบชีวิต แล้วเราก็จะได้ของแถมเป็นพวกคาออนแม็กเข้า deck ไปไว้ใต้กองด้วยอ่ะ ฟึบ ใช้ไข่เหลืองครับรีมูฟอ่าหยิบ Blue-Eyes ขึ้นมือ อ่าแสดง Blue-Eyes ครับอัญเชิญพิเศษ Alternative ไว้ครับ แล้วก็เอฟเฟกครับทำลายไป ลง Blue-Eyes แบบไม่สังเวยครับ ชุบชีวิตครับ อ่าชุบ Blue-Eyes มาอีกตัวหนึ่ง turn นี้ทำคาวแม็กไม่ได้นะอย่างที่บอกไปก็คือเจ้าเมโลดี้มันไม่ขึ้นมือไงอ่ะก็ใช้เอฟเฟกที่สามครับรีมูฟการนี้ออกนอกเกม monster มังกรเวลแปดขึ้นไปทุกตัวครับบวกพันหนึ่งก็เป็นสี่พันหมดนะอ่ะตีปิดเกมไป ถึงเริ่มถึงได้เริ่มหลังเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีการ์ดหาตัวของคาวแม็กขึ้นมือเนี่ยก็ทำไม่ได้หรอก <laughs> ก็เป็น deck ที่เล่นยากนะเอาจริงๆ แต่อันนี้เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ Blue-Eyes Dimension ครับ แล้วก็มีตัวของเมโลดี้ด้วยนะ ก็จะสามารถทำคาวแม็กได้ แต่จะได้ลงหรือเปล่าครับ อันนี้ต้องดูก่อนนะศัตรูเป็น Infinite ครับ ซึ่งเขาคนนี้ลำนานมาก ขอเร่ง speed นิดนึง ก็มือตอนนี้ครับ มีเจ้าสปิริตไว้ด้วยนะ ไอ้นี่ก็เป็นการ์ดคู่หูผมนะ ขึ้นทุกตาไม่รู้เป็นไร <laughs> ชอบขึ้นมือมาก ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วบัวมูใส่ใบเดียวขึ้นมือถือว่าโชคดี อันนี้ก็ใบเดียวนะ เออ <laughs> จริงๆมันก็อยู่ที่จังหวะการขึ้นการ์ดแต่ละตาด้วยเนาะ อันนี้เขาลำนาครับ ซึ่งมันจะมีตัวป้วนอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือการ์ดนี้ครับ อ่ะทำให้ monster เอ็กซ์ เขา rank up สองขั้นครับ กลายเป็น rank สิบเอ็ดครับ อ่ะ เจ้า Juggernaut ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Juggernaut ครับ ทอดหนึ่งใบ พลังเพิ่มขึ้น สองพัน กลายเป็นว่าพลังเขาอยู่ที่ หกพัน ซึ่งมันมากกว่าคาออนแม็กครับ คาออนแม็กเนี่ยมันแค่ สี่พัน ถึงใช้ตัวเนี้ย boost ก็แค่ ห้าพัน ทำให้ผมไม่สามารถเจาะได้ครับ อันนี้เป็นข้อเสียของคาออนแม็กที่นานๆทีเจอครับ คือพลังมันสุดแค่ สี่พัน นะ แล้วก็มีปั๊มก็ได้แค่ ห้าพัน อ่ะ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเปลี่ยนแผนครับ ใช้ skill ครับ ทิ้งจากมือครับ เป็นตัวสปริตไว้ แล้วก็ส่งจาก deck เป็น alternative เอาชุบชีวิตขึ้นมือเนาะ แล้วก็ใช้ชุบชีวิตครับ ชุบสปริตไว้มาครับ ก่อนอื่นต้องเคลียร์การ์ดมอบก่อนครับ เอฟเฟกต์มาลง อ่ะ แต่ศัตรูมาดันมอบคู่ครับ เอเวน โดนเกียน <laughs> อ่ะ <laughs> เอฟเฟกต์เมโลดี้ครับทิ้งหนึ่งใบครับยี่สิบสองตัวนะอ่ะหยิบ Blue-Eyes กับ Alternative ขึ้นมือ อัญเชิญ Alternative แบบพิเศษครับแสดง Blue-Eyes ในมือ แล้วก็ Robotic ครับแบบไม่ต้องสังเวยครับเป็นผลจาก skill ทำการส่งสองตัวลงสุสานครับเลขเป็น Blue-Eyes Twin Bird ครับ ใช่ครับผมต้องใช้ Blue-Eyes Twin Bird เพราะว่า Alternative เนี่ยมันยิงไม่ได้เอฟเฟกต์เวทต่อเนื่องมันไม่โดน target ก็เลยแทบไม่มีโอกาสฆ่ามันได้เลยครับความหวังสุดท้ายคือ Twin Bird แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวนี้ครับสังเวยเรียก Blue-Eyes มาหมอบการ์ดใบหนึ่งใช้ skill ของ Blue-Eyes Abyss รีมูฟปั๊มพันหนึ่งอ่ะตีไปครับ อ่ะผมเจ็บเอครับแต่เอฟเฟกต์เมื่อโจมตีเสร็จครับถ้ามอนสเตอร์อีกฝ่ายไม่ถูกทำลายครับรีมูฟออกนอกเกมซึ่งตัวนี้ครับไม่ใช่การ target ครับไอเวทต่อเนื่องเลยกันไม่ได้ bye bye ครับแล้วก็ สี่พัน ปิดเกม อันนี้ก็ไม่ได้โชว์ Chaos Max นะเพราะว่าค่าไม่ถึงเหมือนกันศัตรูพลังจะเยอะกว่าครับ หกพัน <laughs> Chaos Max สู้ไม่ได้ไงก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาเล่นตัวของ Twin Bird มาครับผมเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน อ่าเอาไม่ใช่มันเริ่มก่อนนะ อ่าศัตรูเป็นเทนหยีนะครับ ลงน้ำแข็งชิบหายแล้วน้ำแข็งทำอะไรได้ ถ้าตายจะชุบแล้วก็ทำลายโอเค เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังก็จะสามารถทำ Chaos Max ได้ ซึ่งเทนหยีน่าจะไม่มีการหมอบอาจจะไม่ขัดเราหรือเปล่า ทำลิงก์หนึ่งครับ โอ้โหไอ้สปิริตไว้ขึ้นมือนะครับไอ้ตัวนี้ชอบขึ้นมือผมมากเลยไม่รู้เป็นไรนะ <laughs> รักจริงๆเลยตัวนี้เอาบูอายหรือ Alternative มาก็ได้นะเว้ย <laughs> ยังดูดีกว่าไง ตัวนี้จะกันการ target link สองครับเสียดายไม่มี Effect Veiler ครับ ถ้ามีน่าจะตัด combo เขาได้อยู่ อุ้ยมีการนี้ด้วยเหรอ โอ้โหมือคนนี้สวยนะครับ หนึ่งสองสาม ต้องรอดูว่าใบสุดท้ายคืออะไร <laughs> ถึงจะวัดได้ว่ามือดีหรือเปล่า แต่ผมว่าเอาแค่นี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ <laughs> จั่วได้ขนาดนี้เนี่ย จูเนอร์ครับ ทำแปดดาวได้ไหมเนี่ยน่าจะได้ เขาใช้อาชินะไปแล้วเหรอ ลิงก์สามครับ อ๋อยังไม่ได้อ๋อใบสุดท้ายเป็นอาชินะครับ มือโคตรดีเลยเว้ย <laughs> มือดีจัง ไม่สิเขาใช้ตัวหาของมาใช่ไหมเออใช้การเวทหามา ไม่มีการหมอบครับอันนี้ก็ลำสบายอยู่ โอ้อะเดี๋ยวนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเรามีบัวบูนครับที่ใส่มาใบเดียวพอดี หรือว่าผมจะดวงดีกว่าวะ <laughs> ใช่ไหมตัวนี้ defense ศูนย์นะครับ ทูเรียกเฟครับ อุ้ย ปั๊ม life เป็นเท่าไหร่ อ่า ปั๊ม life ละหกหรอพันแปดห้าพันแปด โอเค เข้า turn จั่วการ์ดครับ ไปครับ โยนพวกมูลมาเลยครับ คว่ำไปซะ <laughs> นอนไปซะ defense ศูนย์ เรียบร้อย เราก็ใช้ skill ครับ ทิ้ง อ่า ทิ้ง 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 Blue-Eyes เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเรามี เมโลเมโลหรือเมโลดี้หาของอยู่แล้วนะ เอาตัวนี้ลงสุสาน อ่าแล้วก็เอาชิชาโซเซมาครับ จากนั้นก็ใช้การ์ดมนทำงานครับ
俺が発動するのは貴様に渡されたこのカード、死者蘇生だ。
Blue-Eyes Abyss Dragon ครับ เอามาเลย Blue-Eyes ขาสวย Abyss Dragon ตัวนี้หุ่นดีจริงๆนะ พูดตามตรง <laughs> หุ่นดีมาก เอฟเฟกครับ เมื่อลงไปพิเศษ มานี่ Chaos Form แล้วเราก็ใช้การ์ดเวทมนต์ เมซาเมโล เมโลดี้ ทิ้งไอ้เจ้าเกกะ อ่า ตัวนี้ แล้วก็ ยังไม่ได้ normal summon นั้นเอา Blue-Eyes ล่างปกติก็ได้ ฟึบ จากนั้นก็หมดทำงาน มาโฮกาโด Chaos Form อัญเชิญ Blue-Eyes Chaos Max ด้วยเอฟเฟกของการนี้เราสามารถรีมูฟได้นะ รีมูฟ Blue-Eyes ออกไป มาอิชิกิชงคัน เอ้าเฮ้ย อย่าพึ่งดิ ยังไม่ได้ลงเลย <laughs> เขารู้นะ เพราะว่าเราตีทะลุ def ไง ไอ้เจ้า Berserk มัน defense ศูนย์เนาะ ก็ทะลุ def คูณสองก็เข้า แปดพัน ไลน์เข้ามีแค่ ห้าพันแปดร้อย ไม่ไหวหรอก <laughs> โอเคครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยครับ กับการเล่น deck Blue Eye White Dragon skill ใหม่ครับ Blue Eye Dimension ครับ กับตัวของ Blue Eye Abyss เนาะ ก็โดยรวมครับ ผมว่ามันก็เก่งนะ พอเล่นได้อยู่ แต่ถ้าใครจะเอาแบบไปไต่ขึ้น เค โอ จี เลยนี่ ผมว่าน่าจะยากอยู่ เพราะ deck meta ตอนนี้ก็มีอะไรเถื่อนๆค่อนข้างเยอะนะ deck นี้มันก็ไม่ได้เถื่อนขนาดนั้นสักเท่าไหร่ <laughs> ยิงแบบ skill มันอะ skill ถ้าใครแบบอยากเน้นไปทาง Chaos Max เนี่ย มันต้องเริ่ม turn สองไงถึงจะได้ Chaos Max ถ้าเริ่ม turn แรกเนี่ยก็ต้องไปกด turn หน้า ก็จะช้านะ อืม ก็จะลำบากด้วย แถม Chaos Max เนี่ยก็ไปอยู่ใต้กองนะ ก็อาจจะต้องใช้ตัวของเมโลดี้ช่วย <laughs> ถ้าเมโลดี้ไม่ขึ้นนี่ก็เรียก Chaos Max ไม่ได้อะอืม ก็อาจจะต้องไปเน้นทาง Blue Eye White Dragon ลงฟรีแบบไม่สังเวย อันนี้ถือว่าดีอยู่ Alternative ในการช่วยยิง อ่า พิเศษแล้วก็มีการเอาชูชีวิตขึ้นมือนะ ก็อาจจะชุบเป็นตัวของเจ้าอบิทไอ้ไม่ใช่เจ้าแต่ก็สปิริตไว้เนี่ยมายิงการหมอบได้ อันนี้ก็จะพลิกแพลงได้นิดนึง แต่ก็จำกัดเรื่อง extra deck นะ ก็คือลงได้แค่ฟิวชั่นมังกรแสง เอ้ยไม่ใช่สิ ลงได้แค่พวกมังกรแสง อ่ะก็ทำให้พวกธาตุมืด ธาตุลมหรือ synchro สามัญตัวอื่นใช้ไม่ได้ แถมใช้ Exceed กับลิงไม่ได้อีก อ่ะก็จะทำจำกัดค่อนข้างเยอะ ดูรวมแล้วเล่นยากนะ skill นี้ พูดตามตรงเลยคือเล่นยาก อ่ะก็การ์ดแต่ละใบครับ Abyss เนาะได้จากบล็อกใหม่ Alternative ไว้นี่จะเป็นการ์ดได้ที่ได้จากภารกิจแล้วก็ login ตอนนี้นะ ก็รีบไปทำให้มันครบนะสามใบ อ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปรอมันรีรีภารกิจอะไรแบบนี้นะ ใครเหลือครับมีใน Structure ด้วยนะอ่ะหรือใครจะเปิด Shining Box ก็ได้ แต่ Shining Box นี่แนะนำให้รอตอนลดราคา Spirit ไว้ครับ อันนี้ได้จาก Structure สองกล่องเลยนะ ทั้ง อี เอ็กซ์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ แรกอ่ะอันไหน อี เอ็กซ์ แรกไม่รู้ ไม่แน่ใจ พิเศษครับ อันนี้ได้จากบล็อก Judgment Force แนะนำให้รอตอนบล็อกลดราคาครับ จะคุ้มกว่าเนาะ Blue-Eyes สามตัวเป็นการ์ดฟรีเนาะชุบชีวิตก็เป็นการ์ดฟรีที่จากภารกิจ ไฟโคนบัวบูนี่เป็นสามมันครับ สามารถปรับได้เมโลดี้ครับ ได้จากการอัพเวลไคบ้าครับ อาจจะอัพนานหน่อยนะเพราะต้องอัพให้เวลตันอ่ะถึงจะได้ครบสามใบเนโอครับ อัพเวลไคบะล่าง The Movie เนาะ Twin Bird ครับได้จาก Structure นะ ควรติดมาอย่างน้อยใบหนึ่ง ไม่ต้องสองนะครับ ใส่ใบเดียวก็พอ ใครมีแค่ใบเดียวนะ อ่ะ คู่นี้ครับ Blue-Eyes Spirit อ่ะก็ติดมาครับ จะใส่คู่เดียวหรือสองคู่แบบผมก็ได้นะ ผมก็ใส่ไปสองคู่นะไม่รู้จะใส่อะไรดี <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ